ละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม bloon td ภาค 6 นั่นเองนะครับโอเค <laughs> ต่อเนื่องกันเลยละกันหลังจากที่เมื่อวานเล่นไปแล้วเนอะมาอีกแล้วนะ เปิดกล่องได้ Insta Monkey เป็น Monkey Sub 203 นะครับ เป็นตัวที่ผมว่าผมไม่เคยได้นะหน้าตาผมเห็นรูปร่างแบบนี้นะ ไม่คุ้นตาสุดๆเลย ไม่เคยเอาตัวนี้ขึ้นปกด้วยซ้ำนะ <laughs> แล้วเราก็จะไม่เอาขึ้นปกด้วยนะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าด่านต่อไปที่เราจะเล่นใน challenge วันนี้เนี่ย ต้องใช้เขาหรือเปล่าถ้าใช้เดี๋ยวผมจะใส่ ไหนดูซิ ดูจากทรงแล้วมันก็ไม่ได้อะนะ ด่านนี้มีการเงิน จาก Buccaneer Banana Farm ลุยเลยแล้วกัน ทุกคนครับตอนนี้นี่ผมแบบ ทรมานมากเลยก็แน่นมากเลยครับ ผม กิน <sighs> พิซซ่ามาครับ กินพิซซ่าถาดใหญ่มา หนึ่งถาดถ้วน กินคนเดียว โอ้โห ไม่รู้ว่า มีเอาพละกำลังมาจากไหนนะครับ แต่กินไปแล้วครับ ช่วยไม่ได้จริงๆ กินแล้วรู้สึกแบบ ถ้ากินแล้วต้องทรมาน บางทีมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ เนอะ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ ช่วงที่กินอ่ะมันมีความสุข มีความสุข แต่พอหลังจากที่กินแล้วอิ่มแล้วเนี่ยมันรู้สึกแบบ เหมือน เราต้องชดใช้อะไรสักอย่างหนึ่งครับ กับสิ่งที่เราทำไปครับ แล้ว ครั้งนี้ก็คือชดใช้ด้วยความทรมานครับ <laughs> ที่มันแน่นซะเหลือเกินนะ แล้วผมเป็นคนที่แบบว่าเวลากินอะไรเนี่ย มักจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยย่อย มันไม่ค่อยย่อยครับ เพราะฉะนั้น มันจะมีลมอยู่ใน ผมเป็นเหมือนประเภทกรดไหลย้อนหน่อยๆด้วยนะ ตัวผมอะ ไม่ใช่อะไรที่ดีเลยครับ เป็นอะไรที่แบบว่าทรมานมาก ก็ ภาวนาให้ทุกคนอย่าได้เป็นกันแล้วกันนะ ไม่ต้องเป็นอ่ะดีที่สุดแล้วครับ ผมเลยอิจฉาเวลาแบบ มันอาจจะเป็นนิสัยการกินของผมเองก็ได้ที่ทำให้เกิดแบบเนี้ย แต่ถ้าใครเป็นผมบอกเลย แรกๆอ่ะเด็กๆ อายุยังน้อยๆจะยังไม่ค่อยเป็น แต่หลังจากที่อายุมันเริ่มเพิ่มขึ้นนะ คือ ร่างกายคนเรามันก็จะเหมือนเดิมตอนที่เราเด็กตลอดกาลก็ไม่ได้ใช่ไหม อย่าไปประมาทมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาเก็บช็อตสักหน่อยรู้สึกว่าการป้องกันมันไม่เพียงพอ ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนอะ ผมเราไม่ชอบจริงๆเลย เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห กินได้แบบ ไม่กลัวอะไรเลยครับ กินได้เต็มที่ แต่เดี๋ยวนี้ครับกินแล้วแบบโอ้ย ผมก็กินเท่าเดิมนั่นแหละครับ ดีไม่ดีกินน้อยลงด้วยซ้ำ แต่ว่าร่างกายอ่ะ การเผาผลาญมันด้อยลง มันก็เลยเกิดแบบนี้ไง โอ้ยยิ่งพูดไปแล้วก็แบบมันก็จะยิ่งแบบ จะฝืน อย่าได้เจอได้เจอครับทุกคนอย่าได้เจอได้เจอ ไม่มีความสุขแน่ๆแต่ผมอยู่ได้นะเพราะว่า ผมอยู่กับมันมาตั้งนานแล้วไง แต่ก็อย่าได้มาเป็นแบบผมนะ แล้วคอมเมนต์ที่ผมถามไปนะครับว่าอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรนั้นผมอ่านนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเลือกแล้วกันว่าจานไหนเห็นมีคนนึงเขียนว่า Remnant มาโอ้โห จริงๆเกม Remnant นี่เป็นเกมที่ผมเคยเล่นนะ สนุกเอาการด้วยแต่ว่ายังเล่น ไม่จบเลย คือ เหมือนคือเกม Remnant เนี่ยมันเป็นเกมที่ ตัวละครหรือว่าศัตรูมันจะพัฒนาตามของของเราด้วยยิ่งเราพัฒนาของเยอะ ศัตรูมันก็จะเก่งตามด้วยนะครับยิ่งเราไปเล่นกับคนอื่นอย่างเงี้ย มันคนอื่นมีของระดับสูงอย่างเงี้ยอย่าคิดว่าเขาจะแบกเราได้นะครับ ศัตรูจะเก่งครับแล้วคนที่ของน้อยเนี่ยจะสู้ยากครับ เคยละสนุก ใครเคยลองเล่นเนี่ยแชร์ประสบการณ์เกม Remnant ได้นะมันเป็นเกมคล้ายๆ Dark Souls ครับ Dark Souls ก็คือว่ามันจะมีความยากมีความท้าทายใช่ไหมล่ะเกมไม่ค่อยสอนอะไรเท่าไหร่มันจะมีความยากแต่ว่า มันจะเปลี่ยนรูปแบบ อุปกรณ์ที่ใช้เป็นปืนแทนครับมีความเท่มากขึ้น พอเป็นปืนนี่ มันก็จะต้องมีเรื่องการ manage กระสุนมาเกี่ยวด้วยใช่ไหมล่ะแต่ Dark Souls มันก็จะมีการ manage durability ของอาวุธหรือว่าความคงทนนั่นเอง แบบเราใช้ดาบฟันไปเท่านี้ทีแล้วมันก็พังพังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ใน Dark Souls 2 ยังจะพอนี่ผมพูดแต่เกมที่ผมเข้าใจทั้งนั้นเลยนะใครไม่เข้าใจนี่ตามไม่ทันแน่นอน คือถ้าเป็นใน Dark Souls 2อ่ะ มันจะ มีผลมากมากๆต่อการเล่นครับเรื่อง durability อาวุธเพราะว่ามันค่อนข้างแบบจำกัดไม่ได้สูงเท่าไหร่แต่ถ้าลองเทียบเปลี่ยนกันเป็น Dark Souls 3เนี่ย Dark Souls 3 คนจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของ อาวุธแตกอาวุธพังเท่าไหร่ แต่ Dark Souls 2 นี่แน่นอนมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวแน่นอนครับ เกม Remnant ก็อย่างที่บอกมันจะมีเรื่องแบบเรื่องปืนกระสุน แต่ตัวละครก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวเราสามารถเลือก skill ได้ด้วยไง ว่าจะเอา skill อะไรมาใช้บางทีเราสามารถใช้ skill ทดแทน ในเรื่องของการใช้กระสุนปืนนั้นๆก็ได้ เช่นเราอาจจะเล่นสาย summon ก็มีนะ summon ตัวลูกน้องตัวกระดูกอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เคยใช้อยู่เหมือนกันแต่แบบมันก็ไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นอะแต่ก็ดีกว่าไม่มีนะมันก็ เท่ดีเหมือนกัน พูดถึง Remnant แล้วแบบอยากเล่นเหมือนกันนะใช้ได้มันเป็นเกมที่ใช้ได้เหมือนกันนะ แล้วแบบเล่นกับเพื่อนมันก็แบบฮาดีด้วยบางด่านก็ยากยากศัตรูบอสบางตัวมันจะยากบางตัวก็คือผ่านบ่อยจน รู้ตับไตไส้พุงมันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็สบาย บ้าบอจริงๆวางตัวสุดท้ายไม่ได้ อุตส่าห์คำนวณมา ว่าแบบจะให้วางได้แบบสวยงามที่ไหนได้ไม่ได้เนาะงั้นก็ไหนๆก็ไหนๆละ แม้กระทั่งเรือดำน้ำก็วางไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นมันได้แค่นี้แหละ <laughs> ป่ะงั้นอัพต่อ จะสังเกตว่าเมื่อกี้นี่ ผมอัพตัวเดียวเท่านั้นนะให้เป็นมี Hot Shot เพราะว่าเราต้องการยิงตัวเหล็กครับ การที่จะใช้เจ้า Buccaneer ยิงตัวเหล็กได้ต้องมี Hot Shot ก่อน ก็ช่วยได้ เกมนี้ผมจะใช้ Buccaneer เป็นสายให้ตังค์นะครับเป็นตัวให้เงินต่างๆก็ถือว่าเป็นสายที่ค่อนข้างแข็งแกร่งใช้ป้องกันในช่วงต้นเกมได้ด้วยความสามารถของ Grape Shot แล้วก็ให้เงินได้ด้วยด้วยความสามารถของ Merchant Man แล้วก็ไป Favor Trade ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างชื่นโอ้ยมัน 4,000 กว่านี่นะผมเก็บเงิน 5,000 กว่าตลอดเลย มันเป็นตัวที่โอเคครับครบเครื่องในเรื่องของการเงินและการป้องกัน ผมอะไรค่อนข้างที่จะแบบ เล่นตัวนี้บ่อยบ่อยมากๆถ้าสมมติว่ามีโอกาสให้เล่นวางตำแหน่งดีๆได้ต้องการการเงินด้วย ตัวนี้จะเป็น option ที่ผมแบบรู้สึกปลอดภัยเวลาเล่นเขา โอ้ยอิ่มจัง อิ่มมาก มากลับมาเกมต่อมีช่วงหนึ่งอ่ะ ผมเคย มีช่วงหนึ่งผมชอบมากเลยผมเล่น Dark Souls แต่ผมจะเล่น Dark Souls แบบ คือเคยเล่นน็อกแล้วนะแต่อยากเล่นให้มันท้าทายขึ้นมาอีกครับนั่นคือการเล่นแบบไม่อัพเลเวลตัวละคร คงเอาไว้เลเวล1การคงเลเวล1เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เหนื่อยนะเหนื่อยมากๆเลยแรกๆมันจะไม่ค่อยเหนื่อยครับเพราะว่ามันออกแบบมาให้เลเวล1ก็สามารถสู้ได้ใช่ไหมแต่พอไปหลังๆนี่นะเลย โดนทีเดียว ก็คือแบบ กระอักกระอ่วม ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามีตัวไหนที่ผมสามารถทนการโจมตีได้2ครั้งช่วงหลังๆนะผมสามารถป้องกันการโจมตี2ครั้งได้นี่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ว้าวเลยอะตัวเราอึดเอาการแต่มันจะไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นนะครับเวลาเราเล่นนะ เวลาผมเล่นแบบนั้นอะ อย่างที่บอกตัวละครเลเวล1มันเล่นยากผมเล่นสู้แดนเซอร์ได้ Dark Souls 3นะผมเล่นสู้จนถึงแดนเซอร์ พอหลังจากนั้นเสร็จก็คือ ไม่ไหวแล้วครับ ศัตรูธรรมดานี่ยากมากนี่คือเลเวล1นะ แต่ถ้าแบบให้ซื้อของอะไรได้ก็คือผ่านไปหมดแล้วน็อกจนไม่รู้จะน็อกยังไงละสนุกมากใครมีโอกาสได้เล่นเกม Dark Souls นี่ให้ลองดูนะ อิ่ม โอ้ย ทรมาน ทรมาน ผมจะวางสิ่งนี้ลงไปครับ เพื่อทำให้ ทุกตัวสามารถโจมตีได้ครบทุกรูปแบบมากขึ้น นี่ตีได้ครบทุกรูปแบบ และผมว่าผมจะวางเจ้าอันนี้ลงไป วางมันลงไปนะ แล้วก็เอาเป็นสายนี้ครับ เอาให้มัน close ที่สุด ให้มันวางหนามแบบเข้มข้นนะกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเป็นสาย bigger stack หรือว่าจะเอาเป็น even faster ผมว่าเอา fast ดีกว่านะ ให้มันเร็วครับ ให้มันออกมาเร็วขึ้น ดูครับ การปล่อยหนามของมันนี่คือแทบจะตลอดเวลาเลยนะ และยิ่งเป็น tier 5อีก perma อีก อาจจะลง มันอาจจะปล่อยลงมาช้าหน่อย แต่ว่าแลกกับว่าหนามที่มันปล่อยออกไปนั้น ระยะเวลาที่อยู่จะค่อนข้างนาน ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว แล้วเนื่องจากว่ามีตีได้ครบทุกรูปแบบผมสามารถวางตัวพวก Monkey Ace เข้าไปเพิ่มได้โดยที่ไม่ต้องอัพ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องอัพไอเนี่ย ไม่ต้องอัพให้เขาโจมตีพังตัวได้ จริงๆตำแหน่งมันก็ไม่ค่อยดีแหละ <laughs> แต่ทำยังไงได้วางไปซะแล้วนี่นะสิครับ แต่ไม่เป็นไร เราเล่นตัวพวกอย่างนี้ได้ ตัวที่ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ข้างหน้านั่นเองนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะโจมตีอย่างนี้ก็จริงแต่เราสามารถปรับเป็น wingman ได้ มันก็จะไปบินใกล้ๆศัตรูครับ แต่ wingman เนี่ยจะอัพไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้อัพ talent มาก่อน ไม่สิ มันไม่เรียกว่า talent มันเรียกว่า challenge เอ้ย knowledge เราต้องอัพ knowledge มาก่อนครับ เพื่อปลดล็อก ให้เครื่องบินเนี่ยสามารถปรับเป็นโหมด wing เอ้ย monkey ได้ wing monkey ได้ ผมพูด wingman ใช่ไหมตอนแรก ว้า พลาดเลย โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่ม แล้วก็มี Seven Days to Die เนอะ Seven Days to Die จริงๆผมก็ชอบนะ เป็นเกมที่สนุกมากเลย แต่ว่าถ้าได้เล่นกับเพื่อนจะยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่เลย เกม Seven Days to Die รู้ทุกอย่างแล้วและเล่นคนเดียวเนี่ย มันจะ น่าเบื่อในช่วงต้นๆ แล้วแบบ Seven Days to Die จะมีความน่ารักหนึ่งข้อครับ จริงๆมันก็ไม่ได้น่ารักหรอก แต่มันเป็นกิมมิคพูดของผม มันจะ เปลี่ยนอัปเดตอัลฟาไปเรื่อยๆครับ คือ มันไม่เคยกระเถิบตัวเองออกจากการเป็นอัลฟาเลยครับ คือมันยังอยู่ในช่วงพัฒนาครับ ซึ่งเกมนี้มันพัฒนามานานมากแล้ว แต่มันก็ยังจะบอกว่ามันกำลังพัฒนาอยู่ไปเรื่อยๆนะ ถามว่าติดอะไรไหม ก็ถ้าจะสร้างเกมที่สมบูรณ์แบบที่สุด อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบที่ดีนะ คือให้ทุกคนได้ลองเล่น ให้ทุกคนได้ลองแก้ไข แล้วก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆ มันปรับมาเยอะมากแล้วแหละ แต่ไม่ว่า จะทุกครั้ง คือมันก็มีข้อดีและข้อเสีย ถ้ามันปรับ ถ้าเราอยากจะเล่นอัปเดตใหม่ เราต้องเริ่มใหม่แต่ต้น โอ้โห ไอ้ข้อนี้นี่แหละ ไอ้การเริ่มใหม่แต่ต้นนี่แหละ มันเป็นอะไรที่แบบ เอาจริงดิ ทำอะไรไปก็ต้องเล่นใหม่ ทำอะไรไปก็ต้องเล่นใหม่ เว้นแต่ว่าเราจะคงอัลฟาเอาไว้เหมือนเดิมตลอด อัลฟาก็คือเหมือนแบบคงอัปเดตอันเดิมไว้ สมมติว่า Ragnarok สมมติเป็น Ragnarok นะ Ragnarok มีเวอร์ชัน 5.0 มาแล้ว เรายังอยากเล่น 4.0 อยู่ เราต้องปรับให้เป็น 4.0 และเล่นแต่ 4.0 มันจะประมาณนั้นแหละ ถามว่าติดอะไรไหมก็ใจมันก็ไม่ได้ติดอะไรมากขนาดนั้น แต่มันก็แบบ ทำให้ดีกว่านั้นก็ได้นะ อะไรประมาณนั้นแทน แต่ก็รอถ้าตัวเต็มมาผมว่ามันคงจะสนุกมากเลยแหละ เกมนี้เป็นเกม Seven Days to Die เป็นเกมที่ดีนะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกมาก ถ้าใครได้มีโอกาสเล่นแล้วก็ผมบอกเลย ลองดูครับ ยิ่งเล่นกับเพื่อนยิ่งสนุกใหญ่ เป็นสายเลเซอร์ดีกว่า แล้วเดี๋ยวใช้วิลเลจ ช่วยเอา โอ้โห วางได้น้อยมากเลยเนี่ย คือ Super Monkey ตัวมันใหญ่ครับ พอ Super Monkey ตัวมันใหญ่เนี่ย มันก็วางได้แบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ นะมันก็ได้แค่ตรงนี้เนี่ยแหละ ผมจะเป็นสายปืนคู่ครับ เพราะว่าปืนคู่จะมีความสามารถในการโจมตีแล้วมี critical ออกมานะ เพิ่มพลังในการโจมตีมากยิ่งขึ้น แล้วด่านนี้นี่จะมีข้อน่ารักหนึ่งข้อครับ เส้นทางที่เดินไปสุดท้ายแล้วศัตรูจะต้องเดินกลับมาทางเดิม เพราะฉะนั้นวางเอาไว้เนี่ยเท่ากับว่าโจมตีได้ ค่อนข้างตลอดเส้นทางเลย ตั้งแต่ขาไปแล้วก็ขากลับ วางล้อมรอบ Monkey Village เอาไว้ครับ Monkey Village ที่ได้รับการ buff แล้ว buff ลิงรอบๆนะ ทำให้โจมตีได้ครบทุกรูปแบบ ตีพังตัวได้ ตีเหล็กได้ไม่มีปัญหานะ ก็จะเป็นตัวพิฆาตของตัวของผมในด่านนี้ อีกทีหนึ่ง คิดอะไรไม่ออกก็จะสแปมเจ้า Super Monkey นี่แหละ แต่ว่าจะเป็น Super Monkey สายไหนก็ขึ้นอยู่กับว่า มันมีแบบ ลิงตัวอื่นๆตัวไหนให้เราช่วยเราได้บ้าง เช่นด่านนี้มีวิลเลจให้ผมก็แบบฮะไม่ต้องอัพสาย ตีพังตัวละ ก็เลยมาสายนี้ได้แบบสบายใจ เราต้องเปลี่ยนรูปแบบทุกครั้งนะ เราจะจำกัดตัวเองตลอดเวลาไม่ได้ว่า ผมจะเล่นอันนี้ ผมจะไปอันนี้เลย บางทีต้องเปลี่ยนครับ อย่าตั้งกฎให้ตัวเองแบบ เกินไปจนเราขยับไม่ได้นะ มันไม่มีตัวที่เก่งที่สุด ถ้าคุณโดนข้อจำกัดต่างๆของเกมนี้เข้าไปอ่ะ บางทีเราต้องเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ครับผม ตรงนั้นไม่ดีละ position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงนี้ก็ไม่ดีเพราะไม่ได้รับ buff มันขาดไปแบบว่านิดเดียวจริงๆอ่ะ เนี่ยประมาณนี้ก็ได้ละ มาถึงตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ได้ นิดเดียวจริงๆ แต่ก็ต้องทำใจอะไรไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ เราอย่าไปฝืนครับ Tack Shooter โอ้ให้เล่นสาย Tax Zone ได้ อย่างนี้ยิ่งสร้างตัวแข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาได้อีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าจะทำอย่างนั้นผมก็ควรที่จะมี Village เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง รออะไรล่ะครับ จัดไปเลย ผมวางให้มันลงมาหน่อย เพราะว่าการที่ทำให้มันลงมาหน่อย เรารู้อยู่แล้วครับว่าการอัปเกรดสายบนเนี้ยมันจะครอบคลุมขึ้นไปข้างบนอยู่ดีไง ก็เลยอัพแล้วผมอัพขึ้นไปอีกให้เป็น tier 5ไปเลยครับ แล้วก็ทำให้ตีพังตัวเป็น เจ้า Tack Shooter ตัวนี้ก็จะแข็งแกร่ง การที่เล่นสายบนเนี่ย เพราะว่า Tack Shooter เนี้ยผมมันเป็นสาย primary ไง พอมันเป็นสาย primary เนี่ย เราก็เลยเหมาะที่จะเล่นกับสายบนนั่นเอง แล้วก็ได้รับการอัพฟรีด้วยครับ นี่ครับ The Tax Zone ครับ ปึ้งมา แล้วก็เอาเป็น Faster Shooting แล้วกันนะ อันนี้การโจมตีของมันก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลย เดี๋ยวมันตีได้ครบทุกรูปแบบหรือเปล่า เรามีเวลาให้ทดลองอยู่แล้ว ไหนๆก็ไหนๆจริงๆเราควรจะวางให้มันเต็มๆไปเลยนะเนี่ย ก็ได้นะ มันมีพื้นที่อยู่แล้ว วางฝั่งนั้นอาจจะไม่ค่อยคุ้มวางฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้ไง อัพซ้ำไปก็ได้ช่างมันไม่เป็นไร <laughs> จริงๆมันก็ไม่ควรนะ ถ้าเราคำนวณมาดีๆเราจะไม่อัพแบบนี้ครับ อุ้ยวางเผลอวางขายเอาไหม ผมจะติดนิสัยเรื่องนึงเวลาเล่นเกมนี้ครับ จะชอบวางแบบ ให้มัน คุ้มค่าที่สุดในพื้นที่ที่จำกัด เป็นนิสัยส่วนตัว คนอื่นจะทำตามหรือไม่ทำตามนิดผมแล้วแต่นะ แต่วางแบบนี้แล้วผมสบายใจ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเรามองดีๆมันก็ดู เขาเรียกว่าอะไรอะเรียบร้อย ดูสบายตา ขึ้นไปอีกด้วย จริงไหมล่ะครับ มาแล้ว
Sliced and diced. Big fish.
วางลงไป
Sliced and diced.
เงินมีเยอะมากเลยอ่ะ คือเจ้า Buccaneer เนี่ยช่วยให้ผมแบบ สามารถมีเงินใช้ได้แบบไม่รู้สึกว่าจะใช้หมดยังไงเลยอ่ะ
Sliced and diced.
ซึ่งเป็นเรื่องดีนะ เป็นเรื่องดีมากๆ
Big
ทรมาน ทรมาน ทรมานเพราะกินเยอะเนี่ยแหละ
Sliced and diced.
รับผลในสิ่งที่เราทำเอาไว้ครับ รับมันเข้าไป โอ้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ขนาดนี้เลยเหรอ
Sliced and diced.
<coughs> แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะที่ช่วงนั้นนะผมหายไปอ่ะ เพราะว่าช่วงนั้นผมเป็นร้อนในด้วย อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ผมเป็นร้อนในแล้วแบบ พูดแล้ว ทรมานมากๆเลยครับ พูดแล้วก็เจ็บ เจ็บ ไม่อยากพูดอะไรเลยอะช่วงนั้นอะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ มันหาย ตอนเป็นมันจะเป็นประมาณอาทิตย์กว่าๆนะ พอหายปุ๊บผมแล้วแบบขอเวลาพักไปเลยแล้วกัน เดือนนึง อะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าโอเค มา ถึงด่าน 94 แล้ว การป้องกันทั้งหมดผมจะไม่ซื้ออะไรแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมีเงินมากขนาดนี้นะ แต่ยังมีบางอย่างที่ยังพอที่จะอัปเกรดได้ คือเจ้านี่ อัพเข้าไปครับ กด buff มันแล้วมันก็จะสามารถ buff การโจมตีให้กับลิงได้ จะเอาแบบรอบๆมัน หรือว่าจะเอาทั้ง map ก็ได้ โอ้โห DDT มาในด่าน 95 นี่สู้เราไม่ได้เลยครับ หนาม Tack Shooter Super Monkey มัน ถล่มเละอะบอกเลย มันถล่มเละ
Sliced and diced.
ถล่มเละไปเลย ด่าน 96 สบาย ผมรอ 98 99 100 แล้วตอนนี้ 97 ยิ่งง่ายใหญ่ เพราะมีแค่ 2 ตัว ถ้า 97 อะนะ โจมตี โอเค ด่าน 97 โดน Super Monkey ยิงติด cri say hello อยู่ข้างหน้าแล้ว ก็น่าจะเจ็บอยู่ไม่เลวอะแล้วข้างหลังก็เริ่มยิงแล้ว Tack Shooter ตัวนี้โจมตี 62 ครับ ถึงแม้ว่าอยู่ใกล้ๆกับหน้าทางเข้าเลยนะเนี่ย ยังมันทำ damage ได้แค่กระจ่อยเดียวเองอะ แปลว่า damage ที่ข้างหน้ามันทำเนี่ยมันเยอะมากจนแบบมันไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับข้างหลังเลยอะมันมาไม่ได้เลยครับ หวังว่าเจ้านี่จะทำ damage ศูนย์โอ้โห ไม่มีใครมาถึงครึ่งทางเลยนะ ถึงจุดที่หนามนั่นอยู่นั่นคือครึ่งทางนะครับ ไม่มีเลยครับ การป้องกันในนี้แข็งแกร่งมากๆนะ สตาร์ทด้วย Buccaneer ต่อยอดมาเรื่อยๆ จนมาถึงแบบ Super Monkey Super Monkey แล้วก็ Tack Shooter นะ สมบูรณ์แบบสุดๆ ผมเชื่อว่าด่าน100ก็ โค้งอะโค้งแรกเนี่ยก็ตายแล้ว โค้งเนี้ยเนี่ยโค้งเนี้ยก็ตายแล้ว ดูท่าทางสิ่งที่ผมพูดจะเป็นความจริงนะครับ
Slice and dice.
โอ้ damage ใช้ได้จริงๆ ได้รางวัลเป็นอะไร ได้รางวัลเป็น Super Monkey ว้าว 101 ก็โอ้เป็นสายที่โอเคเลย เพราะว่าถ้าเป็น 101 เนี่ยผมจะเล่นไปกับคู่กับสายล่างอยู่แล้วไง และตัว Super Monkey เนี่ย base ราคาต้นอ่ะมันค่อนข้างสูง ได้มานี่ happy เลยจริงๆ ยอดเยี่ยม พอละ <coughs> ในที่สุดก็เล่นจบนะ เล่นแบบว่าทรมานทรมานท้องนิดนึงนะ กินเยอะไม่ดีนะทุกคน ทุกอย่างอะโลกเรามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความพอดีความเหมาะสมอยู่ อะไรเกินไปไม่ดีหรอกครับ น้อยไปไม่ดี มากไปไม่ดี พอดีพอดีเอาไว้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดทางสายกลางไง พระพุทธศาสนาประมาณนั้น แล้วก็ประมาณนี้นั่นเองครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ย ผมอันซ่านี่ต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม